เมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา นายอิทธิพล คุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม รองประธานกรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ พร้อมด้วยนายชำนาญ งามมณีอุดม รองผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมแถลงข่าวผลการประกวดคลิปวิดีโอโครงการลำน้ำศิลป์พื้นถิ่นไทย The Melody of Folk Art ภายใต้หัวข้อศิลปินพื้นบ้านส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม ในวิถีชีวิตใหม่ ชิง 10 รางวัลใหญ่ เงินรางวัลรวม 250,000 บาท การจัดประกวดโครงการลำน้ำศิลป์พื้นถิ่นไทย The Melody of Folk Art ได้รับการตอบรับจากผู้สนใจทั่วทุกภูมิภาคเป็นอย่างดี ซึ่งได้รับเกียรติจากคณะกรรมการทำการตัดสินคัดเลือกจนได้ผู้ชนะการประกวดเป็นที่สิ้นสุดแล้ว โดยผู้ที่คว้ารางวัล 10 รางวัลได้แก่ รางวัลชนะเลิศทีมอันล็อกมีจากภาคกลาง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ทีมลำน้ำสินพุทธไทยสงฆ์จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 2 รางวัลได้แก่ ทีมบ้านนางรำจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทีมคังฟัสสตูดิโอจากภาคกลาง รางวัลชมเชย 4 รางวัลได้แก่ ทีมกลุ่มละครสองเลจากภาคใต้ 2 ทีมดอกจันบันเทิงศิลป์จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3 ทีมกุมปังสร้างสันติสุขจากภาคใต้ และ 4 ทีมรากไทยจากภาคกลาง และรางวัล Popular Vote 2 รางวัลได้แก่ ทีมบ้านนางรำจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และ 2 ทีมคังฟัสสตูดิโอจากภาคกลาง
ประสงค์ของโครงการนี้สักนิดนึงอะค่ะ
ก็ถือว่าโครงการนี้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะครับ เพราะว่าเรามีวัตถุประสงค์ที่อยากให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับได้เข้าไปศึกษาถึงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน โดยเฉพาะยิ่งเพลงพื้นบ้านและการแสดงพื้นบ้านนะครับ ก็เลยได้คิดว่าจะจัดอะไรที่ทำให้เยาวชนมีส่วนร่วม แล้วก็ขณะเดียวกันศิลปินก็มีส่วนร่วมได้นะครับ ก็เลยเป็นโครงการประกวดคลิปวิดีโอสั้นนะครับสำหรับโครงการลำนำศิลป์พื้นถิ่นไทยนะครับ ก็เป็นการประกวด เจาะในแต่ละภูมิภาคเลยนะครับสำหรับการประกวดคลิปวิดีโอสั้น ซึ่งถือว่าคลิปวิดีโอเป็นสื่อชนิดหนึ่ง ซึ่งได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับผนวกกับในเรื่องของศิลปะพื้นบ้านแต่ละภูมิภาคก็มีความแตกต่างกันนะครับ เราจึงได้มีการจัดประกวดแยกเป็นรายภาคก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ได้นำผลงานที่ได้รับ เรียกว่าเข้ารอบนะครับในระดับภูมิภาคเข้ามาสู่กรรมการระดับประเทศนะครับ แล้วก็ได้ผู้ได้รับรางวัลไปเพื่ออย่างก็เรียนว่ามันเป็นการบรรลุวัตถุประสงค์ในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจให้เกิดในเรื่องของการแสดง เรื่องของศิลปะพื้นบ้าน แล้วก็เรื่องของการอนุรักษ์ด้วยนะครับ ประกอบกับเรื่องของการจัดประกวดเนี่ยก็จะสร้างการมีส่วนร่วมได้กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่าปีนี้เป็นการจัดประกวด ซึ่ง มีผู้เข้าร่วมสนใจเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมาก เพราะว่าเราไม่ได้จัดเฉพาะเป็นประเภทบุคคลหรือเป็นทีมนะครับ แต่คลิปที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นการ รวมกันเป็นทีมมากกว่านะครับก็ถือว่าครบถ้วนในวัตถุประสงค์นะครับสำหรับเรื่องของรางวัลที่ได้นั้นนะครับก็จะเป็นเหมือนกับเป็นรางวัลเพื่อแสดงถึงคุณภาพของการผลิตสื่อของเยาวชนไทยแล้วก็ในคลิปนั้นก็ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นเยาวชนที่อยู่ในคลิปนะครับก็มีทั้งแม่ครูศิลปินแล้วก็คนถ่ายทำก็จะเป็นน้องๆเยาวชนนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับโครงการลำนำศิลป์พื้นถิ่นไทยในการประกวดนะครับก็ฝากถึงการประชาสัมพันธ์ต่อยอดต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยการสนับสนุนเพลงพื้นบ้านและศิลปินพื้นบ้านให้อยู่คู่สังคมไทยของเราต่อไปเพราะว่าหลายๆการแสดงพื้นบ้านนั้นขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไปแล้วหลายๆการแสดงขึ้นทะเบียนมรดกของมวลมนุษยชาติอย่างเช่นโขนอย่างเช่นโนราเราก็ขึ้นทะเบียนไปแล้วของยูเนสโกนะครับฉะนั้นการจัดประกวดเนี่ยนะครับก็จะเป็นการทำให้เกิด การไปศึกษาค้นคว้านะครับเรื่องของการรวมกลุ่มการคิดการแสดงแล้วก็ผลิตเป็นคลิปออกมานะครับก็เป็นการช่วยกันสืบสานให้งานศิลปะของไทยโดยเฉพาะศิลปะพื้นบ้านเนี่ยยังคงอยู่คู่ประเทศไทยต่อไปนะครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของโครงการนี้ค่ะมันจะไปส่งผลยังไงกับซอฟต์พาวเวอร์ยังไงบ้างคะในส่วนของอัตลักษณ์พื้นถิ่นเนี้ย
ครับก็อย่างที่เรียนว่าสื่อวิดีโอคลิปเนี่ยถือว่าเป็น เรื่องของการเผยแพร่องค์ความรู้คลิปที่ได้เนี่ยก็ไปเผยแพร่ในพื้นถิ่นในพื้นที่ด้วยนะครับอย่างเช่นการแสดงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราก็จะส่งไปเปิดในสถานศึกษาแล้วก็ถือว่าเป็นคลังข้อมูลให้กับส่วนภูมิภาคได้เอาไปใช้ได้ทันทีนะครับแล้วก็ ไม่สงวนลิขสิทธิ์หากว่าจะนำไปเป็นแนวทางในการผลิตคิดท่าแล้วก็ผลิตสื่อในเรื่องของการแสดงพื้นบ้านต่อไปนะครับอันนี้ถือว่า กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เราเป็นสื่อกลางทำให้เกิดสื่อดีขึ้นมาเมื่อได้สื่อดีๆแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมีเป็นแบบอย่างให้เกิดสื่อดีขึ้นตามมานะครับ ขอบคุณครับ
อยากให้ท่านพูดถึงโครงการนี้สักนิดนึงอะค่ะ
ครับก็จริงๆโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่เราอยากจะเสริมเติมพลังนะครับให้กับศิลปะการแสดงท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านนะครับให้มีพลังที่จะเชื่อมโยงเข้ากับชีวิตวิถีใหม่เข้ากับคนรุ่นใหม่นะฮะนะโดยผสมผสานนะรูปแบบของการผลิตคลิปนะครับแต่เป็นผลิตคลิปในธีมที่เอาศิลปะศิลปินพื้นบ้านมาพูดถึงการใช้ชีวิตนะในรูปแบบของชีวิตสมัยใหม่นะโดยสืบสานเอานะฮะศิลปวัฒนธรรมคุณธรรมจริยธรรมเข้าไว้ด้วยกันซึ่งจาก100 กว่าทีมที่ส่งมาประกวดเนี่ยเราก็ได้เห็นพลังของเด็กเยาวชนนะครับที่อยากจะเอาศิลปะการแสดงพื้นบ้านเนี่ยเอากลับมาสร้างให้เกิดการเชื่อมโยงความสัมพันธ์เข้ากับชีวิตในปัจจุบันนะมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องโลกออนไลน์มีการพูดถึงเกี่ยวกับการละลานกันทางออนไลน์นะครับนะเราได้เห็นเกี่ยวกับการส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่ออันนี้ก็เป็นมิติที่เราดีใจนะครับที่นะสื่อศิลปะการแสดงพื้นบ้านนั้นนะสามารถเข้ามามีความหมายแม้กระทั่งในยุคปัจจุบันครับ
และสำหรับใครที่อยากจะไปชมผลงานน้องๆย้อนหลังเนี่ยค่ะจะไปติดตามชมได้ที่ไหนยังไง
อ๋อ ก็ติดตามได้นะครับที่ เว็บเพจลำนำศิลป์นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือตัวเว็บเพจใน Facebook นะครับของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะไทยมีเดียฟันได้เลยครับ
ขอบคุณครับ